โอ้เลวมาก
ครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เวลาเดี๋ยวดูนะ
ทุ่ม
กี่โมงนะทุ่มกว่าปะ
ครึ่ง 46วิเออ
มันเผาหัวกูนี่หว่า
สตีฟน็อตกำลังเล่นคาวบอย
ซูมเวลาให้ดูนะครับทุ่มกว่า
กำลังเล่นคาบาว
มันบอกหมูว่า
หมู หมูโทรมาไม่ยอมรับบอกไปเรียนที่ไหนได้หนีเล่นเกม
ไม่ยอมรับ โอเค นี่นะครับ เล่นเกมนะครับ ดูหน้ามาชัดๆนะครับ
ช็อกแล้วกู
ดูหน้ามาชัดๆเลยนะ ยิ้มดิยิ้มดิ
เนี่ย
โชว์รอหน่อยโชว์รอหน่อย
เชลอหน่อย นี่เลย พยานนี่พยานแวดล้อมอยู่นี่บุคคลอยู่นี่
แม่นมันนั่นแหละไอสัตว์นะมันบอกเมียมันว่ามันไปเรียนโทรศัพท์ไม่ยอมรับอาจารย์ไม่ให้รับที่แท้มันนั่งเล่นคาบาวอยู่
นั่นเห็นไหม
ไม่ใช่
ฮะ
เวลาตอนนี้ทุ่มครึ่งครับผมดูรายการครับ
ทุ่มกว่านะไปดูเดี๋ยวซูมไปดูให้ซูมให้ดูเลย
กูโดนเผานะชัดๆเลยเนี่ย
นี่เลยซูมให้ดูเลย
นี่ไม่เชื่อดูแหวน
ดูแหวนนี่แหวนมัน
นี่แหวนของมันนะ นาฬิกา
นี่อยู่นี่หมดเลย
นาฬิกาหาอะไรน้องตาย
มานั่งเล่นคาบาวอยู่
นาฬิกานี่
เห็นชัดๆเลย
คาบาวนี่
เดี๋ยว
อ่ะโทรศัพท์ไม่ยอมรับด้วยอ่ะ
พอสายปุ๊บใคร
ใครโทรมาใครโทรมาดูดิ
หมู
หมู โอเคโอเค
หมูโทรมา นี่นะชัดเจน
ชัดเจนครับชัดเจน
ถ้าเป็นน้องกิฟต์เชอรี่น้องวายนี่กูซีด
เต้เนี่ย